สวัสดีครับนักเรียน สำหรับวันนี้ก็ เราก็มาเรียนวิชา สุขศึกษาและพละศึกษาเนาะซึ่งก็ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วครับว่า มันเป็นเรื่องราวของ อะไร เออ นี้เราก็ มาพูดถึง ต่อในครั้งที่แล้วซึ่ง พุทธก็ นำเรื่องราวหรือว่าสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นั้น มา ถ่ายทอดให้เราได้ รู้จักกับว่าการเรียนรู้เรานั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ไป ไปอีกยาวไกลครับเนื่องจาก สิ่งที่เราเรียนรู้อยู่ในขณะนี้ก็เป็น เพียงเหมือนกับแค่เขาเรียกว่าอะไรนะการเริ่มต้น อ่า ฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่เราจะมาเรียนรู้ก็คือเป็นการปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ นะสำหรับหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินั้นก็ ก็คือพูดง่ายว่า เป็นสิ่งที่เราควรที่จะปฏิบัติตาม นะซึ่งมันมีความหมายแบบ จริงๆของคำว่าสุขบัญญัติแห่งชาติคือ มันมีความหมาย ดังต่อไปนี้ครับก็คือเป็นข้อกำหนด ที่พึงปฏิบัติ เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี ทั้งร่างกายจิตใจและสังคม คำว่า สุขบัญญัติ ก็คือข้อกำหนดที่พึงปฏิบัติ ความหมายมันก็บอกชัดเจนเลยว่า เป็นข้อกำหนดที่พึงปฏิบัติก็คือพูดง่ายว่า เหมือนกับขอร้องแกมบังคับประมาณนั้นว่าอยากให้เราปฏิบัติตาม เพราะถ้าเราไม่ปฏิบัติตามแล้วมันอาจจะมีข้อเสียตามมา ประมาณนั้น เนาะความหมายเราประมาณนั้นเนาะ ฉะนั้นเราก็ต้องทำตามครับ ว่าถ้าไม่ทำตามก็คือเราต้องมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเราแล้วล่ะ นะไม่ว่าจะเป็นด้าน ร่างกายจิตใจและการอยู่ในสังคมซึ่ง หลักสุขบัญญัติในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนั้นก็ มีอยู่ทั้งหมดสิบประการ นะ ก็แบ่งออกเป็นสิบข้อก็คือสิบประการ แต่ถ้าจะเอาทั้งสิบข้อมาพูดครั้งเดียว พวกเราก็อาจจะ จำได้ไม่หมด หรือว่าเออมันอาจจะยาวไป น่าเบื่อ เอาแบบที่เรา เข้าใจง่าย และเราปฏิบัติ นะมันน่าจะทำให้เราปฏิบัติได้ดีกว่าเพราะว่าคำว่าสุขบัญญัติ แห่งชาตินั้นหรือว่าหลักการปฏิบัตินั้น ครูเชื่อว่านักเรียนของครูเนี่ย ได้ปฏิบัติอยู่ ทุกวันทุกวันอยู่แล้วล่ะในชีวิตประจำวันหรือว่าในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันที่ผ่านไปนี่ ก็คือทุกคนได้ปฏิบัติอยู่แล้วเพียงแต่ว่าทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าแล้วในสิบข้อมันมีอะไรบ้าง นะทีนี้ ผมก็จะมากล่าวถึงหลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่หนึ่งครับ เขาบอกว่าอ่าเดี๋ยวคุณจะอ่าน ก่อนนะว่า ดูแลร่างกาย และของใช้ให้สะอาดด้วยการอาบน้ำสระผมและสวมเสื้อผ้าที่สะอาด ตัดเล็บตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นและหมั่นดูแลรักษาของใช้ให้สะอาดที่สุด นี่คือข้อที่หนึ่งครับสำหรับหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ ก็คือพูดง่ายว่า คำว่าดูแลรักษาร่างกาย นี่ครับที่คุณกล่าวไปเมื่อข้างต้นว่านักเรียนของคุณนั้นได้ปฏิบัติอยู่อยู่ทุกวันอยู่แล้วก็คือตื่นเช้าขึ้นมานักเรียนก็ต้อง อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทุกเช้าและก่อนเข้านอนตอนเย็นพวกเราก็ อาบน้ำรับประทานอาหารเย็นเราก็แปรงฟันแล้วก็เข้านอน คือพวกเราได้ปฏิบัติตามอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่า ตอนเช้ามาปุ๊บ เราไม่อาบน้ำแปรงฟัน ปัญหาเกิดขึ้นไหมนักเรียนเกิดครับนั่นก็คือหนึ่งนะตัวขึ้นมาอาจจะเหนียวเหนอะ นะเพราะว่าเวลานอนถึงแม้บางคนอาจจะนอน ในห้องแอร์เปิดพัดลมอะไรแล้วแต่ มันย่อมมีเหงื่อหรือว่ามีความเหนียวเหนอะเพราะว่าเหงื่อเรา มันก็ต้องออกมีมีออกมีอะไรบ้าง นะ เวลาเรานอน เราก็อาจจะเหงื่อหนักไม่ค่อยจะสบายตัวนะ แต่ตอนเช้าทุกคนก็ต้องอาบน้ำแปรงฟัน ถ้าใครอาบน้ำไม่แปรงฟัน ปัญหาก็จะตามมา นั่นก็คือบางทีอาจจะ เหงือกบวมฟันผุหรือว่าฟันเป็นแมง ปวดไหมปวดบางคนไม่ปวดอย่างเดียว นะ อาจจะถึงขั้น ต้องถอนฟัน แล้วก็บางคนก็อาจจะเหงือกบวมโอ้ ปวดฟันแบบโอ้ทรมานมากเจ็บจี๊ดจี๊ดอยู่ทั้งวี่ทั้งวันมันเป็นอะไรที่ทรมาน นะฉะนั้นเราก็ ดูแลรักษาร่างกายเราก็ก็ต้องเป็นแบบนั้นครับก็คือ เราก็ต้องตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องอาบน้ำครับ น้ำชำระร่างกายภายนอก ผมไหมเอออาบสระผมผู้หญิงก็อาจจะวันเป็นวันส่วนผู้ชายอาจจะสระผมได้ทุกวันเนื่องจากว่าผู้ชายนั้น อ่าผมสั้นมันแห้งง่ายผู้หญิงก็เออผมเขายาวก็อาจจะสองวันครั้งนึงอะไรแบบนี้แต่เขาก็จะมีการดูแลรักษาเส้นผมที่ดีกว่าผู้ชายการเล่น นะและ อันต่อไปก็คือการสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาด คำว่าเสื้อผ้าที่สะอาดก็คือเวลาเราจะสวมใส่เสื้อผ้าก็คือ อ่าจะไปใส่เสื้อผ้าที่ซ้ำคำว่าใส่ซ้ำก็คือไม่ใช่ว่าเมื่อวานใส่แล้ววันนี้เราใส่อีกโดยที่เราไม่ซัก เสื้อผ้าก็อาจจะมีกลิ่นอับ ก็อาจจะมีเชื้อโรคนะติดมาได้ เล็บก็เหมือนกันเราต้องตัดให้มันสั้นครับเวลาจะหยิบจับอาหารนี่คือถ้าสมมติว่าเล็บเรายาวมันอาจจะมี ดินมีเชื้อโรคมีอะไรติดในเล็บก็เราก็อาจจะกินเข้าไปในท้องเชื้อโรคก็เข้าสู่ร่างกายได้ ฉะนั้นเล็บเราตัดให้สั้นแล้วก็ล้างมือให้สะอาด นะส่วนของใช้อย่างอื่นคำว่าของใช้อย่างอื่นก็ไม่ว่าจะเป็น ถุงเท้ารองเท้า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ในครัวในบ้านทุกอย่างก็คือง่ายว่าเราก็ควรที่จะดูแลรักษาความสะอาดให้ให้ดีอยู่เสมอครับมันจะทำให้ เวลาเรานำมาใช้สามารถใช้ได้เลยเพราะว่ามันปลอดภัยและปราศจากเชื้อโรคแต่ถ้าสมมติว่า ของใช้ต่างๆเราอยู่ในสภาพที่ไม่สะอาด หรือเสื้อผ้าก็ไม่สะอาดก็อาจจะเป็นแหล่ง หมักหมมของเชื้อโรคได้ก็อาจจะทำให้นักเรียนนั้น เจ็บป่วยจาก เชื้อโรคเหล่านี้ได้ ฉะนั้นวันนี้คุณย้ำไว้เพียง ข้อที่หนึ่งอย่างเดียวครับก็คือพูดง่ายว่า อยากจะฝากพวกเรานั้นดูแลรักษา ความสะอาดร่างกายภายนอกครับ ผิวหนังเราเส้นผมเราครับนี่คืออย่างมากก็คือ อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันให้ ให้สะอาดเอาถึงบอกว่าคนเรานั้นควรที่จะ อาบน้ำ อย่างน้อยวันละสองครั้งก็คือ เช้ากับเย็น ส่วนการสระผมผู้ชายก็อาจจะ สระได้ทุกวันส่วนผู้หญิงก็อาจจะต้องวันเว้นวันฉะนั้นวันนี้คุณก็ฝากไว้เพียงเรื่องเดียวสำหรับสุขบัญญัติแห่งชาติในสิบข้อนั่นก็คือการดูแลรักษา ความสะอาดของร่างกายภายนอก และก็เครื่องใช้ ต่างๆตลอดจนเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เราใส่ ก็ ให้เราดูแลรักษาความสะอาดให้ดีเพราะถ้าเราดูแลรักษาความสะอาดให้ดีนั้นเราก็จะมีสุขภาพที่ดีและก็ปราศจากเชื้อโรคที่จะ เข้าไปสู่ร่างกายเรา เราได้เราก็จะมีสุขภาพที่ดี ในชีวิตประจำวันได้ครับสำหรับวันนี้คุณก็ฝากไว้เกี่ยวกับสุขบัญญัติแห่งชาติสิบข้อไว้เพียงข้อที่หนึ่งข้อเดียวก่อนครับเดี๋ยวข้ออื่นก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆพูดไปวันละข้อสองข้อจนกว่ามันจะครบทั้งสิบข้อ อ่าส่วนการบ้านวันนี้ยังไม่มีครับก็ฝากให้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ